บ้าน สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แนวโมเดิร์นทรอปิคอล พิกัดอำเภอเมืองลำพูนครับ รหัสแบบ สอง บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้า ขีด ยี่สิบสอง ฟังก์ชันภายในมี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ห้องรับแขก ห้องพักผ่อน และก็ห้องครัวครับ กว้าง สิบสาม เมตร ลึก สิบเอ็ดจุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร ราคางบประมาณก่อสร้างอยู่ที่ สามจุดหก ล้านบาท สร้างเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบบ้านกันก่อนครับ ในส่วนของเสาโชว์ ทางขึ้นหน้าบ้านตกแต่งด้วยหินกาบดำ ทางซ้ายมือก็จะเป็นหน้าต่างรับแสง มาต่อกันที่ข้างบ้าน งานตกแต่งยังมีหินกาบดำ คั่นด้วยไม้ระแนง หน้าต่างก็จะจบงานด้วยบัวครับ เดินต่อมาตรงนี้จะเป็นบริเวณของซักล้าง ประตูสามารถเปิดออกจากห้องครัวได้ครับ ในส่วนของหลังบ้าน ผนังห้องครัวจะฉาบเรียบ ด้านบนจะเป็นหน้าต่างระบายอากาศเป็นลักษณะของบานเลื่อนครับ ถัดมาผนังของโถงรับแขกด้านนอกตกแต่งด้วยไม้ฝา มาพร้อมกับหน้าต่างบานเลื่อน ส่วนหน้าต่างของโถงบันไดจะเป็นบานฟิต และด้านข้างมีงานตกแต่งเป็นไม้ฝาครับ มาถึงข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นไม้ฝา ด้านข้างทั้งสองฝั่งมีการตกแต่งด้วยครีบคอสลอ หรือคอนกรีตเสริมเหล็กนั่นเองครับ ทางขึ้นหน้าบ้านปูด้วยกระเบื้อง เดินเข้ามาในตัวบ้านโซนแรกจะเป็นโถงรับแขก มาต่อกันที่ห้องนอนชั้นหนึ่งครับ ลูกค้าได้นำเฟอร์นิเจอร์เข้าเรียบร้อยแล้ว ออกจากห้องนอนจะเป็นห้องน้ำรวมครับ บ้านรักจะทำงานร่วมกับโฮมโปร ลูกค้าสามารถไปออกแบบที่โฮมโปรและติดตั้งโดยทีมงานบ้านรักครับ ถัดมาอีกหนึ่งห้องจะเป็นห้องครัว บวกกับห้องซักผ้า ออกมาที่โซนพักผ่อน ใต้บันไดจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องครับ ส่วนนี้จะใช้เป็นห้องรับแขก หรือจะใช้พักผ่อนก็ได้เหมือนกันครับ บันไดทางขึ้นชั้นสองปูด้วย เอส พี ซี ราวจับติดตั้งด้วยท็อปไม้จริงครับ ไฟบริเวณโถงบันได ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ ส่วนของโถงชั้นสองลูกค้าจัดโซฟาพักผ่อนไว้อีกหนึ่งชุดครับ มาดูห้องนอนทางซ้ายมือ ห้องนี้จะมีทั้งระเบียง และก็ห้องน้ำในตัวครับ มาดูห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องครับ เฟอร์นิเจอร์ครบ พร้อมใช้งานครับ มาต่อกันที่ห้องนอนสุดท้าย ห้องนี้จะเป็นห้องนอนหลัก มีห้องน้ำในตัว และก็ระเบียงหน้าบ้านครับ สุดท้ายจะเป็นระเบียงหลังบ้าน สามารถใช้เป็นโซนพักผ่อนก็ได้เหมือนกันครับ สำหรับรีวิวเต็มผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ